นี่เรามาบ่ออีกบ่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าบ่ออนุบาลนะ
ครับผม
เมื่อเตรียมบ่อตรงนี้ปั๊บนะลูกปลาแล้วก็จะไปปล่อยฝั่งนู้นทีนี้เนี่ยอายุกี่วันเท่าไหร่อย่างไรนั้น ผมยังไม่เข้าใจเดี๋ยวมาคุยกับเฮียจุนเนาะว่าจะเริ่มเอาบ่อเอาลูกปลาฝั่งนี้ไปปล่อยฝั่งนู้นเมื่อไหร่พี่จุนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้บ่อปลานี่เรียกบ่อปลาอะไรนะ
บ่อชำลูกปลาครับผม
ชำลูกปลาที่ว่าอนุบาลน่ะเหรอ
อนุบาลลูกปลาเนี่ย
อ๋อนี่ที่กำลังขึ้นเล็กๆนะ
ครับผมที่
อันนี้ปลานิลทั้งนั้นเลย
ปลานิลล้วนๆฮะเนี่ยปล่อยไว้50,000ตัว
อ๋อ กล้องดูนะ
เนี่ย50,000ตัว
บ่อนี้50,000ตัว
ครับผม
ตรงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ2 ไร่
2 ไร่อันนี้50,000ตัว
ครับผม 50,000ตัว
ตอนนี้ลูกปลาอายุเท่าไหร่แล้ว
อันนี้เดือน10 วัน
เดือน10 วัน
เดือน10 วัน
อ๋อ อันนี้ลูกปลาเล็กเดือน10 วัน
ครับผม
แล้วเราจะเอาไปปล่อยในบ่อใหญ่25 ไร่เนี่ย
แล้วก็ประมาณ3
เรา
เดือน 3 เดือนก็อยู่ประมาณ10
3 เดือน
กว่าตัวโลก็จะเอาข้ามฝั่ง
อ๋อ
อ่า
เอา3 เดือนเนี่ย10 กว่าตัวโลนี่นะ
ครับผม
ครับก็คือข้ามฝั่งไปปล่อยฝั่งนู้นที่ว่า 25 ไร่
อ่า ครับผม
ตอนนี้ก็คือเดือนกว่า
เดือน10 วัน
เดือน10 วัน
อ่ะ
ครับ
ครับเนี่ยเดือน10 วันทำไว้ เดือน10 วันนั้นเนี่ยปลามานิด
อันนี้ปลานิลทั้งนั้นเลย
ครับปลานิลล้วน
ครับ ทีนี้เมื่อครบกำหนดเสร็จปั๊บเห็นที่จุนว่าเมื่อไหร่เนี่ยบ่อ25 ไร่เนี่ยนะจะแห้งทำแห้งอะไรที่ว่า
จะขึ้นวันที่25
25 เดือนนี้
ขึ้นเดือนนี้ขึ้นแห้งแล้วก็จะตากบ่อ
ตากบ่อ
แล้วถ้าทำบ่อพอดีระยะทำบ่อกับตากบ่อแหละประมาณเดือนกว่าๆแล้วถึงเอาน้ำเข้า
เดือนกว่า เอาน้ำเข้าบ่อ25
อ่า
ไร่
บ่อ25 ไร่
ก็ทางนี้ก็จะพอดีเลยอายุได้พอดี
คือว่าจะไล่เรียงกันเลยก็อยู่ประมาณ11 12 ตัว ถ้าเราจะรีบลงนะ
11 12 ตัวต่อ1
ถ้า
โล
ต่อ1 โลก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ประมาณ50 กว่าตัว50 กว่าตัวโล
50 กว่าตัว อ๋อ
เดี๋ยวจะช้อนให้ดู
เดี๋ยวชุดเดี๋ยวดูนะ
ไหว
ครับกล้องเห็นไหมเนี่ยกล้องเห็นไหมเห็นนะอาจารย์เห็นนะครับ เดี๋ยวเราเอากระชังช้อนให้ดู
เดี๋ยวจะช้อนให้ดูนะ
ครับแป๊บหนึ่ง
เนี่ยเดือน
อันนี้ก็คือ เดือนก็10 วัน
10 วัน
ครับเดือนก็ 10วัน
เนี่ยเดือน10 วัน
นี่ให้อาหารอันนี้ผสมนี่ต้องผสมโสมแดงไหม
ไอ้ผสมสมแดงผสม
ทั้งสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
โอ
อัน้นี้ผสม
โตเร็วไหมพี่จุนว่าโตเร็วไหม
ก็10เนี่ยเดือน10 วันก็อยู่ประมาณ50-60 ตัวก็ใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้นะอ๋อโอ้โหนี่ดูนะควบเข้าไปนี่โอ้โห
นี่ฮะ
ดูดิเดี๋ยวจะตั้งกระชังให้ดู นี่นินทั้งนั้นเลย
ปลานิลนั้นล้วนนะเนี่ย
นี่ กล้อง เห็นไหมซูมได้ไหมซูมได้ไหมซูมเป็นไหมกล้องซูมเป็นไหม
อยู่ประมาณ 60 ตัวโลเนี่ย
เดี๋ยวซูมกลับไม่ได้นะกล้องนะ เห็นไหมครับ
เห็นไหมอย่าเอาใกล้ๆประมาณ60
อันนี้ประมาณกี่ตัว
ตัวโล
60 ตัวโลจะก็อีกเดือนกว่า
ก็อยู่ประมาณ ก็ถ้าปลาใหญ่มันก็จะกินเหยื่อเร็วโตไวอันนี้เดือน10 วัน
นี่ทุกคนดูนะ นี่นะปลานิลทั้งนั้นเลย
เนี่ยปลานิลล้วนๆปลา
อันนี้เดือนกับ10 วัน ก็อีกประมาณเกือบตีว่าเกือบ2 เดือนก็จะไม่ปล่อยฝั่งโน้น
ครับผม
ก็ได้ขนาดประมาณ10 หรือ 12 ตัวโล
กับประคำฝั่ง
ครับ
เนี่ยอยู่
เนี่ยทุกคนดูนะเดี๋ยวพี่จุนแป๊บนึงขอโทษพี่จุนนะ
เนี่ย ครับผม
อาหารที่ให้ปลานิลไปเมื่อสักครู่นี้ผสมนี่ด้วย
ผสมโสมแดง
ทั้งบ่อเล็กและบ่อใหญ่
บ่อใหญ่เลยทั้งบ่อเล็กบ่อใหญ่เหมือนกันหมด
แล้วก็บ่อเล็กให้อาหารยังไงพี่จุน
ถ้าส่วนผสมก็อาหารครึ่งลูก
ครับ
อันนี้ทีก็ใส่50 ซีซีเหมือนกัน มันเป็นปลาเล็กเราเล็กให้มันโตไวหน่อย
อ๋อ
ให้มันกินแล้วให้โตไว
อ๋อถ้าปลาเล็กใช้ครึ่งลูก
ครับ ครับผม
อ๋ออันนี้50 ซีซี
ครับ
ก็เกือบเท่ากับบ่อใหญ่แต่อาหารมากกว่าอ๋อ
เท่าใหญ่ มันอันนั้นเพราะอันเนี้ยมันครึ่งลูกคือว่ามันทั้งวัน
แล้ว อืม
อย่างปลาบ่อใหญ่เนี่ยมัน50 ซีซีต่ออาหารหนึ่งลูกแต่มัน 10ลูก
อืม อ
มัน 10ลูกมันมากกว่าอาหารมากกว่า
ืม อืม อืม
Yes!